โอ้มาอีกแล้วครับนี่ฮะสลัดกุ้งนะฮะ กุ้งตัวเป็นๆนะครับจากเมืองมะริดนะฮะแต่ตอนนี้สุก
กุ้งมื้อที่สองของพม่าครับ
แล้ว มื้อที่สองพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
เมื่อวาน
พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด
ไปแล้วหนึ่งมื้อ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่ายังอร่อยไหมนะฮะสำหรับเนื้อของมัน
อร่อยครับสด
แกะหน่อยแกะหน่อย แกะหน่อยจ้าตัวนี้เรียกว่าตัวนี้นะ นี่
นี่ครับกล้ามก็ทำไม่ให้เรียบร้อย
จริงเหรอ อ้าว
กินไปก่อนกินไปก่อน
กินยังไงแล้วมันมีเปลือกอยู่
ก็นี่ไงไม่เปลือกเลยเนี่ยนั่นแล้ว
อ๋อ
นี่ไง แล้วเดี๋ยวเราหักมันก็เนี่ยเห็นไหมที่ทำไม่ให้เอามาดูนี้
นะ
นี่เห็นไหม เนี่ย
ตัวนี้
นี่เห็นไหม
อ๋ออ๋อทำมาแล้วอืม
นี่ครับนี่ทำหักไว้แล้วเอ๊บเอ๊บเอ๊บเห็นไหมน่ากินไหมนี่ไปเลย
อืม อืมแบบนี้ สองอันนะ
นี่อันนี้ก็
ในส่วนของกล้ามมันก็กินได้ไม่ได้ไปทิ้ง
นั่น ตัดไปแล้วโอ้ยเนื้อแน่นมากนี่เห็นไหม
จิ้มครับจิ้มจิ้มจิ้ม
นี่ กล้ามเล็กแต่ก็มีเนื้อนะครับ
อืม
มันเยิ้ม
นี่เดี๋ยวนะ
ฉ่ำ โอ้โห นี่เห็นไหมฮะ โหมันเยิ้มฉ่ำ
เนี่ย ตักโอ้แล้วมือก็เลอะอีก
อ่ะ เอาป้าเอาไป อะไรจิ้มให้ป้าไม่อยากมือเลอะใช่ไหม
ไม่ใช่ให้ตักให้ อืม มือก็นั้นไม่เลอะ จับด้านสันนี่นี่มา นี่ไม่ใช่จับด้านโน้น นั่นแหละมันถึงจะมองเห็นจะไปบังเลนมัน
อืม
อืม
ปรับแสงลงไปมันแดงแป๊บนี้ โอ้ย
นี่ยังข้าวนะ น้ำพริกแบบนี้อร่อย กินไม่ได้
จิ้มขี้กาครับ สูตรจันทิมาครับ
อืม ทำว่าเนื้อเด้งกว่านะ
นี่ก็เด้งดึง
นะ ท้องหัวมัน
ดึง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  นะ
ท้องหัวมันนะ
ดึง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 
ว่า
มีแต่เนื้อครับอันนี้ปอกคือแกะเปลือกมันแล้วไง
นี่เนื้อใช่ไหม
แน่นมาก
ได้น้ำขวดนึงดิน้ำเย็น นี่กินอย่างงี้
โอ้ปากแล้วคะนั่นเอากุ้งเข้าได้เป็นตัวเลยครับ
บางวัวสองตัว
<laughs>
โอเคย่าง แซ่บหลายแซ่บหลาย เมนูกุ้งอีกวันหนึ่งแต่วันนี้นึ่ง สุกเละไปหน่อย
ไม่พอดีออกไปแล้วก็ไม่ได้ปิดให้
มันก็เลยหดเหรอ แต่ส่วนเนื้อมันก็เด้ง ดีอยู่
เนื้อสด
นี่ เนื้อมัน ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ กุ้งแม่น้ำตะนาวศรี เมืองพม่าครับ
นี่ก็เขาบอกให้ทำเขาให้ตัวนะไหนของเขา